Take your mark.
รายการที่ 025 กรรเชียงลูกศิษย์ปีชายชุดที่ 2 ลูกที่ 1 สุภวิทย์เบญจมาฉางเซิงเซาลูกที่ 2 ภูวดลสังชัยวิเทศลูกที่ 3 รัชตะบางขุนเทียนลูกที่ 4 กชินธรรมสวนบัวลูกที่ 5 พิสิทธิ์จารุวัฒนา และลูกที่ 6 เศรษฐภูมิบ้านสมเด็จ
นักกีฬาให้โดดออกไม้ไกลจากขอบสระนะครับ Take your mark.
รายการที่ 025 กรรเชียงลูกศิษย์ปีชายชุดที่ 3 ลูกที่ 1 กฤษจินดาพงศ์ลูกที่ 2 ธีรพัฒน์นิเทศสุรินทร์ลูกที่ 3 ธนพัฒน์จารุวัฒนาลูกที่ 4 คุณานนท์ราราคามลูกที่ 5 ไตรรัตน์เบญจรงค์และลูกที่ 6 อาคมบางขุนเทียน
546